ส่องกันชัดๆ เปิดภาพสาวผมสั้นปริศนา ที่นั่งกินข้าวกับหนุ่มเวียร์ หลัง Move On เบลล่า กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทำเอาชาวเน็ตไม่หลับไม่นอนกันอีกแล้วล่ะครับ หลังจากเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนา ชนิดที่ว่าลูกเพจต้องรีบเข้าไปทำการบ้านแบบรัวๆ โดยในโพสต์ดังกล่าวระบุว่า วันนี้อยู่ๆน้ำตาก็จะไหล ผัวไปภูเก็ตกับใคร ผู้หญิงผมสั้นคนนั้นคือใคร อ๋อ คนที่ผัวบอกว่ากำลังคุยๆอยู่นี่เองสินะ ผัว move on ไวไม่ผิด แต่กูเองที่ยังทำใจไม่ได้ งือ คนนี้คือคนเดียวกับที่ผัวพาไปดูที่ดูทาง ตอนเลิกกับนางเอกใหม่ๆชะ ซึ่งทิศทางของกระแสคอมเมนต์ต่างพุ่งเป้าว่าผู้ชายปริศนาคนนั้นจะใช่พระเอกหนุ่มสุดฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์หรือไม่ โดยบางส่วนมองว่าหากเป็นตามนั้นจริงก็ดีแล้วที่คนเราควรจะ move on ต่อมาในรายการเผ็ดมันบันเทิงทางช่อง 8 ก็มีการนำเสนอประเด็นดังกล่าว โดยพิธีกรสาวแอนนาได้ถามคนดูว่าคิดพร้อมกันเจ๊มอยพูดถึงใคร ก่อนจะตบท้ายแบบแซบๆ พี่เวียนี่แหละใช่ แต่ไม่ได้เฉลยต่อว่าผู้หญิงผมสั้นที่ไปภูเก็ตกับฝ่ายชายเป็นใคร เพียงแต่ลั่นปริศนาทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิด เป็นสาวนอกวงการที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ นอกจากนี้แอนนายังกล่าวเพิ่มเติมในรายการอีกด้วยว่า จริงๆ แล้วการที่เขาจะ move on ไปรักใครมันก็ไม่ผิด และต่อให้ผู้หญิงคนนี้จะเป็นใคร ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เวียร์ด้วย จากนั้นไม่นานเพจเจ๊มอย ก็ได้โพสต์รูปขณะที่เวียร์กำลังนั่งรับประทานอาหารกับเพื่อน และผู้หญิงผมสั้นคนดังกล่าว พร้อมคำบรรยายว่า เมื่อกูเลื่อนเจอไอจีเห็นภาพนี้ถึงกับตกใจ ผัวขา ใช่ใช่ไหม บอกเมียหน่อย ถ้าใช่ก็อยากยินดี แต่ใต้เลข 5 มีน้ำตากูซ่อนอยู่เป็นถัง กูรีบโทรหาแม่แอนนาทันที นางบอกพูดได้ไหมพี่จี้ เออ พูดเถอะ กูอยากรู้ #อีพิมเมียพี่เวียร์ งานนี้ก็ต้องมาตามลุ้นกันต่อว่า รอบนี้สาวแอนนาจะเฉลยหรือไม่ ว่าแท้จริงแล้ว สาวผมสั้นที่อยู่ในรูปคนนี้ จะเป็นแค่เพื่อน ทีมงาน หรือหวานใจคนใหม่ของหนุ่มเวียร์กันแน่
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ